นับถอยหลังปิดฤดูหีบอ้อย เจ็ดสิบสี่ วันหีบอ้อย หกสิบ ล้านตัน เดือนมีนาคมอาจปิดฤดูกาล สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอันว่าการเปิดหีบอ้อยมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา นับจนถึงวันนี้นะครับ ก็ เจ็ดสิบ กว่าวันเข้าไปแล้วนะครับ ก็มีการหีบอ้อย ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ อ้อยรวมทั่วทั้งประเทศนะครับ หกสิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตัน กำลังการหีบ หีบอ้อยนั้นนะครับ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด ตันต่อวัน ค่าความหวานเฉลี่ย สิบสองจุดแปดสาม ซี ซี เอส อ้อยสดเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมต่อตันอ้อย สำหรับค่าความหวานมากกว่า สิบสี่ ซี ซี เอส จำนวน สี่ แห่ง อ้อยสดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ผลผลิตน้ำตาลมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อตันอ้อยจำนวน แปด แห่ง หีบอ้อยมากกว่า สามหมื่น ตันต่อวันจำนวน สาม แห่ง หีบอ้อยมากกว่า สอง ล้านตันจำนวน แปด แห่งนะครับสำหรับการเปิดหีบอ้อยณปีนี้นะครับมาถึงช่วงเวลานี้นะครับก็ ปาเข้าไปแล้ว หกสิบ กว่าล้านตันนะครับ คงเหลืออีกไม่เกิน สิบ ล้านตันนะครับ ก็คงจะหมด นะครับสำหรับอ้อยในปีนี้นะครับ ก็ ถึงช่วงฤดูปลายปลายฤดูการผลิตแล้วนะครับ ก็ นับถอยหลังถึงวันปิดหีบนะครับ คงไม่ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมอย่างแน่นอนนะครับ เดือนมีนาคมนี้ต้องปิดฤดูกาลอย่างแน่นอนสำหรับการหีบอ้อยณปีนี้นะครับ ที่คาดการณ์ว่าอ้อยคงไม่ถึง เจ็ดสิบ ล้านตันนะครับ ก็คงจะ ปิดหีบ ในเร็ววันนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็นับถอยหลังกันเลยนะครับสำหรับการ ปิดหีบก็มีหลายโรงงานน้ำตาลนะครับ ที่เริ่มทยอยปิดกันแล้วนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็เป็นสหเรื่องนะครับ เริ่มอุดมนะครับ เอราวัณพวกนี้นะครับไทยรุ่งเรืองสกลนครนะครับก็คงจะปิดหีบนะครับหยุดรับอ้อย กันแล้วนะครับสำหรับฤดูกาล ผลิตปีนี้ก็จะปิดเรียบร้อยนะครับสำหรับค่าความหวานของสหเรืองนั้นนะครับเฉลี่ย อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ซี ซี เอส นะครับซึ่งมีค่าความหวานที่มากเกิน สิบห้าถึง สิบหก จุดสี่ห้า ซี ซี เอส นะครับ ก็มีนะครับ สิบหกจุดสามแปด ซี ซี เอส นะครับ สิบหกจุดหนึ่งเก้า ซี ซี เอส สิบหกจุดศูนย์เก้า ซี ซี เอส สิบหกจุดศูนย์ห้า ซี ซี เอส นะครับ ก็เกิน สิบ ซี ซี เอส ถึง หก ซี ซี เอส เลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องชาวเรืองก็จะได้รับเงินไม่น้อยกว่า นะครับไม่น้อยกว่าตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทอย่างแน่นอนนะครับรวมกับค่าความหวาน ซี ซี เอส ที่เกิน สิบ มานะครับสำหรับในปีนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเรืองด้วยนะครับที่ค่าความหวานนั้นเกิน สิบ ซี ซี เอส นะครับเกินมาเยอะนะครับ อยู่ที่ระดับ สิบห้า ซี ซี เอส ค่าเฉลี่ย ทั้งโรงงานนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับ การนับถอยหลังถึงการปิดหีบอ้อยณปีนี้นะครับและ ผลผลิตต่างๆปริมาณข้าวความหวานนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ